ทำไมน็อตยึดจานดิสเบรกบางรุ่นมีตัวเดียวมี2ตัวบางรุ่นใส่แค่ตัวเดียวมีกระแสดราม่าอยู่ในโซเชียลถามว่าทำไมถึงมีตัวเดียวมันอันตรายไหม สำหรับที่ลูกค้าบางท่านหรือผู้ที่ใช้รถนะครับบางท่านมีข้อสงสัยว่าทำไมน็อตยึดจานดิสเบรกนะฮะตัวนี้ บางรุ่นมีตัวเดียวมี2ตัวนะครับจริงๆนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจุดสำคัญของการยึดจานดิสตัวนี้นะฮะน็อตยึดตัวนี้มันจะมีหน้าที่ในการยึดจานดิสตัวนี้ไว้เวลาช่างทำการ ซ่อมหรือบริการเพื่อไม่ให้จานดิสตัวนี้มันเกิดการดิ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งเองเรานะครับรุ่นในตัว City หรือ Jazz ตั้งแต่ 2014 ขึ้นมาโฉมเก่าที่ไม่ใช่ eHEV นะครับไม่ใช่ Hybrid มันจะมีอยู่1ตัวนะครับเพราะฉะนั้น1ตัวมันมีหน้าที่ยึดจานอย่างเดียว แต่ถ้าเป็น2ตัวนะครับมันก็คือยึดเพิ่มขึ้นมาในตัว Hybrid นะครับแต่สิ่งสำคัญมันคือเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรครับเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีน็อตล้อทั้งหมดนะครับที่คอยประกบ ตัวจานดิสเข้ากับดุมล้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะหนำซ้ำยังมีตัวคาลิปเปอร์นะครับคาลิปเปอร์ตัวนี้จะช่วยในการประคองจานดิสไว้เพราะนั้นมั่นใจได้ว่านะครับไม่มีความเป็นอันตรายใดๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ครับสำหรับรถยนต์นะครับไม่ว่าจะค่ายไหนนะครับรุ่นใหม่ๆปัจจุบันนี้นะครับน็อตยึดดุมล้อตัวนี้ครับเขาเรียกว่าจานดิส นะก็จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับทำมาตัวเดียวแต่ในส่วนของรถที่เป็นไฟฟ้าอาจจะทำมา2ตัวในบางรุ่นนะครับ ลูกค้าหรือบางท่านสงสัยนะครับมีกระแสดราม่าอยู่ในโซเชียลถามว่าทำไมถึงมีตัวเดียวมันอันตรายไหมบอกว่าตรงนี้ครับไม่อันตรายเพราะไอตัวน็อตยึดตัวนี้ หน้าที่ของเขาคือมีหน้าที่นะครับยึดจานดิสให้ติดกับดุมล้อเท่านั้นเองเพื่อป้องกันอะไรครับเวลาช่างทำการเช็คเบรกถอดคาลิปเปอร์ออกเนี่ยจานดิสจะไม่มีการขยับ แต่เวลาเราประกอบกลับเข้าไปนะครับ น็อตล้อทั้ง5ตัวที่เราเห็นเนี่ยมันจะดันจานดิสเข้ากับดุมล้อซึ่งมันแน่น มากๆไม่มีเอฟเฟกต์ในการใช้งานหรือไม่มีผลอันตรายแน่นอนครับเพราะฉะนั้น ข้อสงสัยตรงนี้นะครับ ยืนยันว่า ผลิตออกมาตัวเดียวส่วน2รูนี้สงสัยว่าเป็นรูใส่น็อตหรือเปล่าตัวนี้นะครับจะเป็นรูที่ใช้สำหรับช่างไว้บริการหากเกิดกรณีที่สนิมขึ้น ฮะเราต้องใช้น็อตนะครับในการดูดนะจานดิสออกมานั่นเองนะครับแต่ในตัวนี้จะเป็น2ตัวที่ให้ดูนะครับเพราะนั้นรถยนต์นะฮะการทำน็อตยึดตัวนี้มาสิ่งสำคัญคือจุดประสงค์ของมันคือเพื่อยึดจานดิสตัวนี้ให้เข้ากับดุมล้อเท่านั้นเวลาเราถอดล้อออกมานะครับบริการเบรกตัวนี้จะไม่ขยับหรือดิ้นได้แค่นั้นเอง สรุปนะครับน็อตยึดจานดิสนะครับไม่ว่าข้างหน้าข้างหลังนะครับ ถ้าผลิตมาใส่มาบางรุ่นใส่แค่ตัวเดียวนะครับเพียงพอนะครับตามมาตรฐานโรงงานนะครับบางรุ่นใส่มา2ตัวนะอันนั้นก็สามารถใส่ได้นะแต่รุ่นใหม่ๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเดียวหมดฉะนั้น มั่นใจได้ในการขับขี่ครับไม่มีอันตรายเพราะทุกอย่างนั้นถูกยึดแน่นและถูกออกแบบจากโรงงานแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ